ครับรอบนี้ก็ได้โอกาสลงสาทรปทุมวันราชเทวีนะครับก็ถือว่าเป็น CBD เป็น ไข่แดงของกรุงเทพเลยฝันนะฮะอยากที่จะให้เห็นสยามสแควร์หรือ สถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยรองรับคนพิการในทั่วโลก ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นประเทศที่ถ้าเรามีอารยสถาปัตย์ที่ดี แสดงถึงรองรับการรองรับคนพิการได้เนี่ยแปลว่าประเทศเราเจริญ และสามารถที่จะ welcome คนทั่วโลกเนี่ยจะต้องเป็น destination ที่ คนทั่วโลกต้องมาทัวร์ที่เนี่ยสักครั้งหนึ่งก่อนตาย
อืม
นะครับมาเที่ยวที่นี่มีการรองรับได้ทั้งสูงอายุคนพิการครับผมเดินทางได้อย่างสะดวก
อ่า เป็นไข่แดงหมายถึงว่าใจกลางของกรุงเทพเลย
ครับ
โอ้โหกี่เขตนะมี
สาทรครับ
สาทร
เขตเศรษฐกิจเลยปทุมวัน
ปทุมวันโอ้โหสนามศุภ
ครับ
ห้างใหญ่ๆ
ราชเทวี
ราชเทวี
ยันอนุสาวรีย์เลย
แล้วก็อนุสาวรีย์ชัยไอ้ปทุมวันนี่แน่นอนล่ะนะครับเชื่อมโยงกับสุขุมวิท
ครับ
รถติดน่าดูเลยเวลาจะไปดูลงกีฬาโอ้โหพี่นิกผม แม่จริงๆ
<laughs> ก็จริงๆจริงๆถ้ามีโอกาสนะครับจริงๆผมอยากเก็บค่าผ่านทางเข้าเมือง การเก็บโทเข้าเมืองเนี่ยสิงคโปร์ทำแล้วบางประเทศทำแล้วมันทำให้ เอาเงินตรงนั้นอาจจะไม่มากแต่เงินตรงนั้นมันพัฒนาการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวในเมือง
อืม
แล้วก็ทำให้รถในเมืองเนี่ยไม่ติด
อืม
อย่างอนุสาวรีย์เราอาจจะเป็นเหมือนญี่ปุ่นก็ได้เหมือนสี่แยกโตเกียวก็ได้ท
อืม
ี่ เราจะมีคนสัญจรได้
อืม
เราไม่ต้องมีที่จอดรถตู้รถแท็กซี่รถตุ๊กๆนะครับผมมองว่าการศึกษาของคนพิการเนี่ย
อืม
มีผู้นำอยู่ไม่กี่โรงเรียนเองมีศรีสังวาลวัดมหาไถ่มีโอกาสได้คุยกับทางเครือเซเลเซียนทางโรงเรียนเซนต์ดอมินิกว่าถ้าเราเริ่มรับคนพิการเข้ามาเรียนหนังสือกับเราเนี่ย ทางการเมืองเราจะ support ยังไงบ้างเราได้คุยหารือกัน
อืม
นะครับผมก็อยากจะผลักดันให้โรงเรียนเอกชนชั้นนำเนี่ย เปิดรับถ้าเขาเปิดรับได้แปลว่า facility เขาปลอดภัยถ้าปลอดภัยสำหรับคนพิการก็ยิ่งปลอดภัยสำหรับเด็กนักเรียนทั่วไป
อืม
ก็ได้ทำงานกับพี่เกียวพี่ตุ๋งนะครับแล้วก็ได้เจอนักกีฬามากมาย
อืม
นะครับเป็นทีมรถพยาบาลที่ไป support จริงๆผมถูกหล่อหลอมมาด้วยคุณพ่อนะฮะคุณพ่อเนี่ยเป็นพลตำรวจโทสิทธิเดชแสงศิรินาวินคุณพ่อเป็นหมอออร์โธปิดิก หมอกระดูกเนี่ย เวลาซ่อมก็จะซ่อมทีละคน
อืม
ผมเห็นว่าเป็นงานที่เหนื่อยมาก นะครับเราก็เลยอยากจะมาทำองค์รวมว่า ทำยังไงป้องแนวเชิงป้องกันหรือแนวที่จะ หลังจากรักษาไปแล้วเราจะฟื้นฟูเขาอย่างไรเพื่อนผมเนี่ยเป็นคนพิการที่มารักษาคุณพ่อเยอะมาก นะครับเราก็ตามติดตามเคสว่าดูแลกันยังไงต่อไป
อืม
เกิดเหตุแล้วเกิดซ้ำซ้อนพิการแล้วไปตกห้องน้ำไปเจ็บไปปวดเนี่ยมันยิ่งสาหัสเข้าไปใหญ่
อืม
นะ
นั่นก็คือพี่นิกเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่ดูแลช่วยเหลือมาก่อนแล้วเป็นอาสามาก่อนแล้ว
ครับ ก็อย่างโควิดเนี่ยถ้าเราไม่เคยอบรมเรื่องของการเคลื่อนไหวคนพิการนะครับเราก็จะไม่รู้เลยว่าการที่ไปช่วยคนโควิดจากคนพิการที่เป็นโควิด เราอุ้มเขาไปโรงพยาบาลเนี่ยกลายเป็นเขาเป็นคนไข้ติดเตียง แต่ถ้าเราเอารถเข็นเข้าไปด้วยเนี่ย นั่นคืออวัยวะของเขา
อืม
หลังจากที่เขารักษาเสร็จเขาไปห้องน้ำได้เขารักษาตัวได้เพราะโควิดเป็นโรคกล้วยๆมันรักษาง่ายๆ
อืม
เพียงแต่ไม่เข้าใจเขาเอาแท็กซี่ไปรับรถเข็นขึ้นแท็กซี่ไม่ได้
อืม
เราก็เลยมีโครงการที่ว่าเรารับส่งคนพิการฟรี
อืม
ครับ
นี่แสดงว่าอยู่กับคนพิการจนรู้เหมือนว่าเป็นส่วนหนึ่งของคนพิการเลยเพราะว่าเมื่อกี้พูดมาเนี่ยต้องมีอุปกรณ์กายให้เขาไปด้วยเหมือนพี่เชาเนี่ย
ครับผม ใช่ครับ
เวลานอน วีลแชร์อยู่ข้างๆนะ
ครับ
ถูกไหมฮะนี่คืออุปกรณ์กายมันต้องอยู่กับเขาเลย
แล้วมันก็ไปในโรงพยาบาลมันก็เป็นสิ่งที่เขาต้องมีอยู่แล้วโรงพยาบาลก็ต้องมีรถเข็นมีอะไรให้คนพิการอยู่แล้วแต่ทำไมไม่เอาขาของเขาเองไป
อืม อืม
นะครับหรืออย่างเรื่องแรงงานก็เหมือนกันหรือเรื่องประกัน
อ่ะ ครับ อืม
สิทธิ์การประกันสิทธิ์ของการทำงาน จริงๆคนพิการเนี่ยใช้พลังเป็น2เท่าของคนทั่วไปนะฮะในการที่จะลุกขึ้นแต่งตัวออกมาแล้วไปทำงานเนี่ย เขาไม่ต้องทำงานตามข้อกำหนดคนทั่วไปก็ได้
อืม
ให้เขาสั้นลงมาสักครึ่งหนึ่งก็ได้เพราะเขาลุกขึ้นไปทำงานแล้วอะ
อืม
หรือสิทธิ์30บาทสิทธิ์30บาทเขาเนี่ยมันหายไป เพื่อนผมใส่ขาเทียม ไปใส่โรงพยาบาลตำรวจใส่ขาเทียมมูลค่า 6-7 แสน
ครับ
แต่ลุกขึ้นไปทำงานแล้วเนี่ยกลับต้องไปรับสิทธิ์ประกันสังคมไปต้องตัด30บาทไปรับประกันสังคม แล้ววันที่เจ็บไข้วันที่ขาเทียมหักเนี่ยหรือชำรุดเนี่ยกลับไปซ่อมไม่ได้นะเพราะสิทธิ์นั้นไม่มีแล้ว มันกลายเป็นสิทธิ์ประกันสังคมมันไม่ได้คุ้มครอง ขาเทียมตรงนั้น
อืม
เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ นิดเดียวถ้าให้เขาสองสิทธิ์ไปก็ได้มันไม่ได้ ให้สิทธิ์ที่ดีที่สุดกับเขาอะ
อืม
เพราะเราว่า มันเป็น อยู่ดีไปตัดสิทธิ์นั้นออกไปให้สิทธิ์นั้นทั้งที่เขาลุกขึ้นไปทำงานด้วยซ้ำ
อืม
หรืออย่างทุกวันนี้ตอนนี้นักกีฬาพาราลิมปิกเนี่ยเอเชียนเกมเอเชียนพาราลิมปิกใช่ไหมครับ
อ่า
ผมก็มองว่าไม่ต่ำกว่า200เหรียญทองอะ ได้แน่ๆ
ได้แน่ๆ
ครับแล้วก็ได้มากกว่าคน
เจ้าเหรียญทองแล้ว
โอลิมปิกคนปกติด้วยซ้ำ นะครับ
อาเซียนพาราเกมกำลังแข่งขันอยู่ที่โคราช
ใช่อันนี้ต้องส่งกำลังใจไปเพราะว่าปีนี้ไม่ได้เอารถพยาบาลไป
นะครับก็
support ปกติจะอยู่ข้างสนามตลอด
ในส่วน อ่ะทีนี้กลับมาเรื่องของคุณภาพชีวิตคนพิการพี่นิก คำนี้โตๆเลยนะ
ครับ
ถ้าพี่นิกไปอยู่ในใจของพวกเราเนี่ย เบี้ยเลี้ยงรายเดือน
จริงๆ
ปกติมัน800 บาท
ครับ จริงๆต้องบอกว่าเท่าไหร่มันก็ไม่พอหรอกมันไม่ได้เพียงพอเลย ลองดูรถเข็นคนพิการนะครับถ้าเป็นคนพิการที่ อยู่ชนชั้นบนเนี่ยจะดูรถเข็นก็จะรู้ว่าแค่ยางรถยนต์ยางล้อเนี่ย
อืม
ก็ไม่พอแล้ว 800รถเข็นคนพิการมันมีคนที่ต้องนั่งรถเข็นเนี่ยรถเข็นมีหลายประเภทมากรถเข็นที่ต้องมีคนเข็นข้างหลังรถเข็นที่ช่วยตัวเองได้
โอ้รู้ อืมอืม
รวมถึงรถเข็นที่นักกีฬา
อ่า
เราแข่งทางเร็วเนี่ย
อ่า
จริงๆก็ควรที่จะให้ สถาบัน
ไอ้นั่นเขาเรียกวีลแชร์สปอร์ต
wheelchair sport
อืม
เราต้องซื้อเมืองนอกนะครับคันละ 2-3 แสน
อืม racing แบบ racing
หรือแบบ racing เนี่ยคันละ 2-3 แสนแต่เราได้เหรียญทองระดับโลกมาแล้ว
อ่า อ่า อืม
ทำไมเราไม่พัฒนาของเราเอง
อืม
ก็มันก็คืออลูมิเนียมอลลอยหรือเหล็กอลลอยที่ ที่เราเป็นเจ้าเหรียญทองอ่ะ
อย่าง คุณผู้ชมครับอย่างพี่นิกบอกเนี่ยมันว่ารถเข็นถ้าตามโรงพยาบาลเนี่ยทั่วๆไปเนี่ยก็ราคาไม่เท่าไหร่ถ้า step ขึ้นมาอย่างพี่เชาก็เพิ่มอีกนิดนึง
ครับ
แต่ถ้าเป็นวีลแชร์เรียกวีลแชร์สปอร์ตเห็นไหมมาจากญี่ปุ่นพวกเนี้ย บอกได้เลยว่า
แล้วถ้า
ประมาณ 30,000
ครับ
30,000 นี่อาจจะเป็นมือสองนะพี่นิก
ก็ถ้าอิตาลีหรือพวกนั้นก็เป็นแสน
อ่ะอย่างหัวลากพี่เชาเนี่ย ที่เห็นเห็นไหม
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ย 26,000
ครับ
26,000ที่พาจูงพาไปนู่นเข้าปงเข้าป่า เมื่อกี้บอกว่าเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ถูกครับ
แต่ว่าคนพิการเนี่ยข้างนอกเนี่ยตะโกนดังเลยนะ ต้องอยู่ประมาณ 3,000
ก็เราก็ต้องมาดูว่าจริงๆมันก็มีช่องทางมากมายว่าจะเอาอะไร นะครับอย่างคนพิการเองเราอยู่ในสมาคมเนี่ยเราก็เห็นว่า เรามีครึ่งหนึ่งที่ไม่คุยเรื่องลอตเตอรี่อีกครึ่งหนึ่งคุยเรื่องลอตเตอรี่ แต่เรายังไม่มีเวทีที่จะเอาเขามาออกแบบร่วมกันเลยว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไร มีนักการเมืองคนไหนที่จะเรียกคนพิการมาทำ ระดมความคิดกันไหมมีแต่ออกแบบให้เขา
อืม
ผมยังไม่เคยเห็นคนที่จะทำถนนให้คนพิการแล้วเอาคนพิการมาเดินบนถนนดูว่าเดินได้หรือเปล่า ก็ต้องเอาคนพิการที่มีความต้องการเนี่ย เราต้องไปสอบถามเขาต้องเอาเข้ามารวมกันแล้วว่า
อืม
จริงๆแล้วต้องการเท่าไหร่ หรือต้องการอะไรจริงๆไม่ได้ต้องการเงินหรอก
อืม
บางทีอาจจะต้องการอย่างอื่นที่ มีมูลค่ามากกว่านั้น
อืม
ถ้ามีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เขามากพอ เงินอาจจะไม่ต้องมีเลยก็ได้
อืม
เพราะว่าคนพิการไม่ได้มาขอเงินน่ะ
อืมทีนี้ในส่วนของ3เขตดังกล่าวของพี่นิกเนี่ย
ไม่ได้ ครับ
สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยพร้อมมาอย่างกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้สำหรับ <laughs> ณวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์
แล้วมองในมุมในสายตาของคนพิการมองไปเนี่ยมันไม่พร้อมเลย คือ ต่อให้ MRT รถใต้ดินมีห้องน้ำคนพิการจริง แต่กลอนประตูก็ไม่ใช่
อืม
เมื่อเดินไปทำไมต้องไปขอกุญแจจากแม่บ้านมาเปิด
โอ้รู้จริง
มันมีแต่มันล็อกประตู
อ่า
แล้วถ้ามันปวดแล้วมันจะเข้าทันได้ยังไง
อ่า
มันยังไม่สมบูรณ์เลยอ่ะมันยังไม่แต่มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะก็ยอมรับว่ามันพัฒนาอยู่ก็ไม่ได้ว่าเขาแต่มันต้องดีกว่านี้มันต้องดีกว่านี้ได้
อืม ไอตรงที่ไปขอกุญแจมานี่ให้จบไปเลย ไม่ต้องมี
ถูก
ต้องเปิดโอเพ่น
มันต้องเปิดโอเพนแล้วล็อกประตูเนี่ยบางคนก็มือล็อกมือไม่ได้ถนัด
อ่า
ล็อกมันต้องอัตโนมัติกดปุ่มไม่ใช่ว่าเป็นเลื่อนล็อกมันทำไม่ได้บางคนเข้าได้แต่ออกไม่ได้
อ่า เออ
ประตูห้องน้ำใต้ดินนี่อย่างหนาเลยนะ
เออ
อย่างกับตู้เซฟธนาคารเลยนะผมว่าทำรับฝากตู้เซฟดีกว่าทำห้องน้ำ
เออเรา <laughs> เรานึกไปถึงคนพิการประเภทอื่นนะเมื่อกี้บอกว่ากรประตูจะมิเชาโอเค
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่มือเขาเหมือนเจ้าหนึ่งอย่างเงี้ย
ใช่ อ่ะมือไม่ได้มันกดมันออกไม่ได้
ไม่รู้จะทำยังไงก็เอาอะไรดันน่ะ
ครับ
ใช่ไหมก็ควรจะเป็น
เพราะฉะนั้นการที่เรามาไม่ใช่ว่าเรามาเจาะลึกแต่เรื่องคนพิการนะฮะการที่ผมจะบอกว่ากุญแจไม่ต้องฝากเนี่ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าผมต้องจัดการเรื่อง เพราะคุณล็อกประตูเพราะอะไรคุณล็อกเพราะคุณกลัวคนมาเสพยาเสพติดในห้องน้ำ
อืม
นั่นแปลว่าผมต้องจัดการเรื่องยาเสพติดให้เด็ดขาดด้วยว่า
อืม
มันก็ต้องไม่มีคนจรมานอนในห้องน้ำไม่มีคนมาใช้ห้องน้ำในทางที่ผิด
อืม
จากอนุสาวรีย์ไปสวนลุม ในสวนลุมมีนะมีป้ายรถเมล์สำหรับคนพิการที่จะไปกดปุ่มให้คนมาช่วยพาเที่ยวนะ
อืม
แต่กว่าจะเข้าไปถึงสวนลุมได้อะผมว่าไม่ต้องไปแล้วสวนลุมเพราะมันเหนื่อยมาก
อืม
มันเดินทางไปไม่ได้อะ
ฟุตบาท
เราไปเที่ยวสวนสาธารณะกันมาหลายๆที่
อ่า
เอาแค่ที่จอดรถคนพิการเนี่ย เราต้องปลูกฝังลงไปเลยนะว่ามันจอดไม่ได้คนพิการคนท้องสูงอายุเนี่ย
อืม
ที่ที่เราพ่นเป็นสีฟ้าแล้วมีสัญลักษณ์เนี่ย
อืม อืม
เราให้ความศักดิ์สิทธิ์กับเขาแค่ไหน
อืม
เราให้สิทธิพิเศษเขาตรงไหน
พูดแทนคนพิการเลยนะที่จอดรถคนพิการเนี่ยนะเพราะว่าบางทีก็ไม่จอดแต่ว่ามีมอเตอร์ไซค์เหลื่อมเข้ามาหน่อย
คือถ้า หรือคนปกติมันเดือดร้อนจริงๆมันจะฉุกเฉินก็ไม่ได้ว่านะแต่มันก็ต้องรีบย้ายมันก็ต้องออกมาก็ต้องย้ายแต่
ๆไม่ได้ว่านะ 15 นาที
ใช่
จอด15 นาทีก็ไป
แต่บางที่มันก็ยังไม่มีเลยด้วยซ้ำที่จอดเหล่านี้
ไม่มี ในห้างจอดก็เป็นรถปกติ
ซึ่งมันก็จะย้อนกลับไปอีกว่า ย้อนกลับไปถึงโยธาเขตย้อนไปถึงกทมแล้วอนุมัติก่อสร้างมาได้ยังไงอ่ะแล้วมันกลับไปแก้ไขได้ทุกสิ่งเลยแล้วเราเริ่มจากเรื่องเดียวเรื่องคนพิการเนี่ยมันจะทำให้ประเทศเรามี
อืม
เจริญ
อืม
ครับ
เขาบอกว่าถ้าประเทศใดกีฬาคนพิการเก่ง ประเทศนั้นเจริญจริงไหมพี่นิก
ก็ อันนี้เก่งมันเก่งด้วยศักยภาพของเราอ่ะตอนเนี้ย ไปปั้นนักฟันดาบคนที่สองมาให้ได้ก่อน ทำไมพี่แววยังต้องเป็นนักฟันดาบคว้าเหรียญทองมากี่สมัยแล้วก็ไม่รู้เหนื่อยไหมพี่
เออ
แล้วก็ต้องเอาเหรียญทองไว้ผมด้วยนะปีนี้ยังไงก็ต้องเอามาให้ได้นะ
พี่แววยังฟันดาบอยู่
ก็ยังฟันดาบอยู่แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นเราต้องถ่ายทอดให้กับรุ่นถัดไปที่ขึ้นมาแต่เราก็ยังหานักกีฬาที่จะมาแทนพี่แววก็ยังไม่ได้
อ่า เออ
นักกีฬาทุกคนมันก็จะมีกราฟว่าขึ้นไปถึงสูงสุดละ อันนี้เขาจะยิ่ง
ก็ควรจะไปเป็นโค้ชเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็ว่าไป
ใช่เพราะว่าเขาจะเหนื่อยแล้วร่างกายมันก็จะมีจุดพีคอะ
อืม
ครับ
หรือว่าพี่แวว อ่า
มนุษย์เหล็กอันนี้มนุษย์เหล็กของจริง
ยังเล่นได้อยู่
ก็คงต้องคว้า Guinness World Record ไปด้วยนอกจากเหรียญทองที่จะคว้าทุกชนิดแล้ว
อืม โอ้50 กว่าแล้วพี่แวว
ทุกสนามแล้วเนี่ย
อืม
ก็น่าจะได้ Guinness World
อ่ะ เบี้ยเลี้ยงคนพิการ ที่ความสะดวกของคนพิการ รวมไปถึงชีวิตคนพิการ คุณภาพชีวิตคนพิการ ที่ตื่นแต่เช้าไปถึงค่ำเลยพี่นิก
เอาแค่เอาขออนุญาตพูดถึงพี่แววก่อนก็ได้ซ้อมกีฬามากว่าจะเป็นนักฟันดาบได้เนี่ย ที่ซักซ้อมยังไม่มีเลย ทั้งที่เรามี หน่วยทหารหน่วย เต็มไปหมดโรงเรียนสถาบันศูนย์กีฬาแต่เวลาเก็บตัวซ้อมกีฬา ไปที่ไหนใครสนับสนุน
อืม อืม
ไม่มีนะ
อืม
มาคว้าเอาตอนเขาได้เหรียญทองตอนนั้นหมดเลยนะ
อืม
แต่จุดเล็กๆน้อยๆของคนพิการทั้งหมดเนี่ยมันเอามาพัฒนาเมืองพัฒนาประเทศ
ถ้าเขาจะมาเลือกตั้งบางคนนี่เคยไหมนอนเตียงมา
ครับ
ว่าวิธีการที่จะดูแลช่วยเหลือให้เขาลงเนี่ย
ก็มีเยอะมีคนไข้ผมนี่ที่มาใช้บริการรถพยาบาลแล้วอยากจะไปทะเลอยากจะพาพ่อแม่ไปเที่ยว นอนติดเตียงก็ยังไปนอนไปได้สูดอากาศดีๆ นะครับ คนที่มีกำลังเขาก็มีปัญญาที่จะไปลูกหลานเขาเก็บตังค์ที่จะให้พ่อแม่เขาไปได้ นั่นคือเขาพยายามที่จะให้ไปเที่ยวนะ แต่นี่เขากำลังจะต้องเสียสละเพื่อจะมาเลือกตั้งเพื่อที่จะให้ มีเสียงหนึ่งเพื่อประเทศอ่ะ แล้วตอนนี้มีใครทำอะไรให้เขาไหมอ่ะมันไม่มี
แม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังไม่มีการเสวนาไม่มีที่จะเปิดเวที สำหรับผู้สมัครที่มาพูดเรื่องนี้แบบเพียวๆเลยนะนี่
ก็เคยมีม.รังสิตคนพิการอยู่ไหนในการเมืองไทย
ทำไปยัง
รอบที่แล้วไปสายสมัยที่แล้วรอบนี้ก็ยัง
อ๋อนั้นมัน 4 ปีที่ผ่านมา
ไม่เห็น
ไม่มีนี่ตอนนี้ไม่มีเราเนี่ยนั่งคุยกันแต่ว่ามันไม่ตรงหรอกมันก่อนถึงวันที่8เนี่ยเราจะบอกอะไรบ้างสำหรับอันนี้เป็นตัวแทนคนพิการแล้ว
ครับ
จะบอกอะไรไปถึงตรงนั้น
คุณเอาคนพิการอยู่ในส่วนไหนของการเมืองไทย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะพัฒนาเมืองพัฒนาให้ คุณก็มาดูที่ปัญหาที่แท้จริงว่า จุดตรงเนี้ยมันจะ จุดเล็กๆเนี่ยที่เราพูดเนี่ยต่อให้เราพูดว่าเป็นคนพิการอย่างเดียวเนี่ย จริงๆมันไม่ใช่มันคือการทุกอย่างเลยถ้าเราทำ ห้องน้ำสำหรับสูงอายุห้องน้ำรองรับคนพิการมันก็ลดอุบัติเหตุ มันก็ไปลดเรื่องสาธารณสุข ลดมันช่วยได้ทุกอย่างทุกมุม ตั้งแต่เรื่องการกินอยู่เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยพิการก็โอ้โหมีตั้งแต่หลายประเภท เพิ่งมาพิการตอนหลัง หรือพิการแต่กำเนิด
อืม
ครับ แล้วก็การศึกษาเนี่ยผมมองว่าถ้าผมมีโอกาสผมก็จะผลักดันให้มี ให้โรงเรียนเอกชนเนี่ย ทุกแห่ง นะครับมีสัดส่วนที่รับคนพิการเข้าไป เพราะว่าคนพิการเนี่ยเวลาผมคือพี่เป็นแรงบันดาลใจของผมในการดำรงชีวิต ถ้าผมนอนตื่นอ้วนขี้เกียจอยู่บ้านแต่เฮ้ยทำไมพี่เขาไม่มีแขนไม่มีขาเขายังลุกขึ้นมาทำอะไรได้มากกว่าผมเลยอะแล้วผมจะอยู่นิ่งได้ยังไง
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เราเอาเข้าไปผสมเนี่ยมันทำให้ไปขัดเกลาเด็กนักเรียนที่อยู่ในเพื่อนร่วมชั้นกัน นี่มองไม่ถึงแบบถึงขนาดเอาผมอยากได้แลกเปลี่ยนด้วยซ้ำนะคนพิการต่างประเทศมาอยู่กับเราเราไปอยู่กับเขา ดูซิว่าเราจะได้ไปซึมซับว่าทำไมอารยะของเขามันเป็นยังไง
อืม
ทำไมคนสูงอายุ60 70ในเมืองนอกนั่งรถเข็นไฟฟ้า เขานั่งเพราะเขาป้องกันอุบัติเหตุอ่ะเขาไม่ได้อยากนั่งหรอกนะ แต่ตอนเนี้ย60 70แล้วจะถือไม้เท้าสักอันเนี่ยยังอายกันอยู่เลย
อืม
แค่ไม้เท้าหรือร่มที่เป็นไม้เท้าเนี่ยยังไม่กล้าจะพกถือกันเลย ก็มันก็เป็นค่านิยมที่ต้องปรับต้องเปลี่ยน
ลงสมัครเบอร์อะไร
รอบนี้ได้เบอร์12ครับ
เบอร์12นะ
<laughs> ไม่ได้จับเขา ฟ้าประธานเบอร์คนสุดท้าย
ครับพรรคอะไรครับผม
รอบนี้พรรคพลังประชารัฐครับ
พรรค
ครับผม
สุดท้ายเลยครับพี่นิกเราคุยกันมาพอประมาณแล้ว อยากจะบอกอะไรไปถึงผู้สมัครเอาก่อนผู้สมัครก่อน
<laughs> ก็ถึง
ผู้สมัครทั่วไป
ครับก็ถึงเพื่อนผู้สมัครทุกท่านนะฮะ ก็ออกมาแสดงร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคนพิการกันดูครับหวังว่าการจุดไฟครั้งนี้การเปิดประเด็นตรงนี้ จะทำให้ส่งต่อไปถึงทุกๆท่านที่จะหันมามอง เรื่องของคนพิการ ที่ให้เกี่ยวกับการเมืองบ้างครับ
พูดถึงคนพิการ
ครับ
ไอ้นี่ผู้สมัครนี่คนพิการแล้ว
คนพิการก็ตะโกนดังๆครับตะโกนดังๆหรือมากระซิบผมก็ได้ครับ
พูดถึงประชาชนคนปกติ
ก็ ลอง วันหนึ่งเราเมื่อเราแก่ตัวลงเราก็ไม่ต่างกับคนพิการหรอกครับ
ก็คุณผู้ชมครับนี่เรา สถานที่อะไรนะขอบคุณหน่อย
ร้านอาหารครับร้านกระท่อมมังสวิรัติสปาฟู้ดครับ
อยู่ที่
วิภาวดีรังสิต 16/21 ครับก็เป็นอาหารมังสวิรัติ
นะครับเป็น